ทำออนไลน์อย่างไรให้ชนะคู่แข่งทั้งตลาด ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาทำออนไลน์ ทุกคนจะเข้ามาเป็นผู้ซื้อและผู้ขายบนโลกออนไลน์กันหมดแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นการแข่งขันในตลาดจึงสูงมาก ดังนั้นหัวใจสำคัญคือทำอย่างไรให้คุณมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่ง นั่นแหละเมื่อคุณมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่ง คุณจะสร้างรายได้มากกว่าคู่แข่ง แล้ววิธีการที่จะทำให้คุณเหนือกว่าคู่แข่งคือคุณต้องรู้จักใช้เครื่องมือ แล้วเครื่องมือในยุคนี้ก็คือ เอ ไอ นั่นเอง การที่คุณจะชนะคู่แข่ง ก็คือคุณจะต้องรู้จักใช้เครื่องมือในยุค เอ ไอ เครื่องมือในยุค เอ ไอ มันมีมากมายเหลือเกิน เพราะว่าเราก็รู้ว่ายุคนี้และยุคอนาคต เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของพวกเรามากขึ้น แล้วตอนนี้เฉพาะโดยเฉพาะคนที่สร้างรายได้บนโลกออนไลน์สิ่งสำคัญคือเราจะต้องใช้แอดโฆษณาเพื่อที่จะนำส่งสินค้าเราไปหาผู้คน หัวใจสำคัญของการทำออนไลน์คือคุณจะต้องทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือไม่ว่าจะเป็นคลิป ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ตัวหนังสือสิ่งต่างๆพวกนี้เราเรียกว่าคอนเทนต์ แล้วคอนเทนต์นี่แหละที่ทำให้คนหลายคนตกม้าตาย แล้วทำให้คนจำจำนวนกลุ่มใหญ่เลยที่ไปต่อไม่ได้บนโลกออนไลน์ แต่ทุกวันนี้ถ้าคุณรู้วิธีคุณจะสามารถไปต่อได้แบบยาวๆ และประหยัดต้นทุน และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากมายมหาศาล เพราะว่าเรามี เอ ไอ มาช่วยคิดคอนเทนต์ คิดสคริปต์ คิดแคปชั่น คิดกลุ่มเป้าหมาย คิดแฮชแท็ก คิดคำเขียน คิดชื่อเพจ คิดสิ่งต่างๆที่มันยากๆ ที่สมัยก่อนเราต้องไปใช้บริษัทเอเจนซี่ คิดสิ่งพวกนี้ให้กับเรา นะ การคิดสคริปต์นี่เป็นอะไรที่ยากที่สุด ไม่ว่าคุณจะขายอะไรอ่ะ วันหนึ่งเมื่อถึงวันหนึ่งอ่ะ คุณไม่รู้แล้วคุณจะเกิดคำถามที่ว่า ฉันจะทำคลิปเรื่องอะไรต่อไปเนี่ย ฉันจะคิดสคริปต์อะไรดี ฉันจะทำวิดีโอแบบไหนดี ฉันจะพูดเรื่องอะไรดี สิ่งพวกนี้เมื่อ เมื่อมันเกิดปัญหาพวกนี้ซ้ำๆ คุณจะเกิดความเหนื่อยหน่าย สมองก็จะไม่ชอบสิ่งนี้ เมื่อสมองไม่ชอบสิ่งนี้ มันจะหาสาเหตุให้คุณหยุดทำไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องยาก ดังนั้นวิธีการที่เราจะยกเรื่องยากๆพวกนี้ออกไปจากสมการการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ของเราก็คือยกหน้าที่นี้ให้ เอ ไอ วันนี้เรามี เอ ไอ ที่ช่วยคิดสคริปต์ให้คุณแบบละเอียด ทั้งการเปิดหัวคุณจะต้องเปิดหัวยังไง เริ่มต้นต่อไปคุณจะต้องพูดแบบไหน มันคุณแค่หน้าที่ของคุณก็คือพูดตามสคริปต์ที่มันให้มานั่นเอง มันจะบอกละเอียดว่าใส่ภาพตอนไหน ใส่เสียงแบบไหน เพลงแบบไหน คุณต้องใช้น้ำเสียงแบบไหน แล้วตอนจบปิดท้ายคลิปแบบไหน พูดอะไรเพื่อปิดท้ายคลิปที่จะทำให้คุณปิดการขายได้ รายละเอียดพวกนี้ตั้งแต่เล็กๆๆๆไปจนถึงรายละเอียดที่มันซับซ้อน เอ ไอ พวกนี้จะคิดให้คุณหมด เพราะฉะนั้นรู้จักใช้เครื่องมือในยุค เอ ไอ เอ ไอ มันมาเพื่อช่วยงานเรา ถ้าคุณรู้จักใช้เครื่องมือคุณจะชนะคู่แข่งทั้งตลาด และทำให้รายได้ของคุณหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด รู้จักใช้เครื่องทุ่นแรงเหล่านี้ แล้วงานยากๆจะเป็นงานที่ง่าย หน้าที่ของคุณไม่ใช่ว่าจะต้องไปทำสิ่งที่ยากๆ หน้าที่ของคุณไปคิดว่าคุณจะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองยังไง เพิ่มรายได้ให้ตัวเองยังไง เพราะการเพิ่มความรู้คือการเพิ่มรายได้นั่นเอง สิ่งยากๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ AI แล้ววันนี้ถ้าใครสนใจอยากจะได้เครื่องมือดีๆเหล่านี้ ครูก็มีคอร์สชื่อว่า AI Millionaire ในนั้นรวบรวม AI มากกว่า ห้าสิบ ตัวให้คุณเอาไปปรับใช้งาน ให้มันตรงกับธุรกิจของคุณ ให้มันตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ หรือถ้าใครอยากจะเจาะจงการคิด keyword การหากลุ่มเป้าหมายการคิดสคริปต์ครูก็มีคอร์สใหม่ชื่อว่ากลุ่มเป้าหมายเงินล้านสำหรับคนที่ยิง ad ด้วย ยิง ad อย่างไรให้ได้เงินไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่ยิง ad นะ คอร์สนี้ก็คือเหมาะกับทุกคนที่สร้างรายได้บนโลกออนไลน์ คุณจะต้องมีแคปชั่นที่โดน คุณจะต้องมีคำเขียนที่โดน คุณจะต้องมีสคริปต์ที่ใช่และทำได้ต่อไปยาวๆ คุณจะต้องมี keyword ที่ที่มันโดนและคิดชื่อเพจ AI พวกนี้จะคิดให้คุณหมดทุกอย่างในการสร้างรายได้ คือมันเป็นคอร์สที่รวบรวมสำหรับคนที่สร้างรายได้บนโลกออนไลน์ มันจะคิดให้คุณทุกอย่าง เรื่องยากๆที่สมองเราไม่มีวันคิดได้ เรื่องที่มันซับซ้อนที่เราจะต้องพึ่งพาบริษัทเอเจนซี่หรือบริษัทที่เขาทำโฆษณา ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เขาอีกต่อไปแล้ว เรามีเครื่องมือ เรามี AI ที่คุณจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับทุกธุรกิจบนโลกออนไลน์ มันจะหากลุ่มเป้าหมาย มันจะหา keyword ที่มันเป็น keyword ดักหน้าดักหลัง คือมันจะคิดให้คุณทุกอย่าง ทุกคำสั่งที่คุณต้องการให้มันคิด เรื่องยากๆมันก็จะทำให้เป็นเรื่องง่าย เพราะฉะนั้นรู้จักใช้เครื่องมือเหล่านี้ทุ่นแรง ทุ่นแรงอย่างเดียวไม่พอ คุณจะประหยัดเงินของคุณด้วย ประหยัดเงินประหยัดเวลา เมื่อคุณทำสิ่งพวกนี้ไปตรงกลุ่มเป้าหมาย คุณจะเพิ่มรายได้ในทันที นี่แหละวิธีการที่คุณจะชนะคู่แข่งและดึงเงินเข้ากระเป๋าคุณได้แบบง่ายๆ ในยุค AI เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากลงคอร์สไหนก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย